ครับวันนี้อยู่กับผม TRGhost นะฮะวันนี้เราก็จะมา เล่นเกมที่เชื่อได้เลยว่าผมนี่กลัวสุดๆไปเลย คือ Five Nights at Freddy's สี่ นั่นเองนะฮะเป็นภาคใหม่นะฮะ ซึ่งผมก็เล่นในมือถือนะฮะเพราะ เพราะเนื่องจากสาเหตุจอแม่งเล็กดีนะฮะ เวลาเล่นเราได้ ไม่ค่อยน่ากลัวนะฮะ ตอนนี้แต่ว่าถ้าเป็นในมือถือจะไม่มีเกมมินิเกมแปดบิตให้เล่นนะฮะจะเป็นเริ่มเป็นคืนเลยนะอย่างนี้ครับน่าจะเริ่มคืนเลย มาไอ้หนุ่ม ต้องผ่านให้ได้ ในเกมนี้เราก็ต้อง ฟังเสียงหายใจนะฮะจากประตู ไม่งั้นเราก็จะเจอผีนั่นเองนะฮะ ฮ่าไปลุยกันเลย ดับเบิลคลิกด้วย เปิดไฟนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงหายใจก็เปิดไฟเพื่อไล่ผีนะครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่คืนแรก คืนแรกนี่ก็ขนตุ่นลุกกันเลยทีเดียวอ่า ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะฮะ ทำดีให้แม่บ้างหรือยังนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำเลย ฮ่า กดเลย อ่าข้างหลังยังไม่มา เฮ้ย เมื่อกี้ผมอาจจะหูฝาดไปเองนะ เปิดไฟเพื่อไล่ผีนะ ถ้าไม่ยินเสียงหายใจ เมื่อหูอัดหน้า มาแล้วฮะ ตัวหนึ่ง เอ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์ เฮ้ย อืม คืนแรกยังไม่ผ่านเลย ฮ่า อืม รู้สึกเริ่มขวัญอ่อนนิดๆแล้ว เริ่มไม่กล้าเล่นแล้วนะฮะหลังจากที่ไปท้าทายในคลิปที่แล้ว เฮ้ย เหนื่อยอกเหนื่อยใจนะฮะ จะกดนิวเกมต่ออีกดีไหมนะฮะ เฮ้ย เอาว่ะ เออ เราไหนๆเราไปท้าทายเข้ามาแล้วนะฮะ เราต้องเล่นให้ผ่านคืนแรกให้ได้ part นี้ต้องผ่านคืนแรกให้ได้อ่า คืนแรกนะฮะ เสียดายนะในโทรศัพท์มันไม่มีแปดบิตมินิเกมให้เล่นนะ ถ้ามีคงจะดีมากเลย อ่า เริ่มมากับเที่ยงคืน กับหมีน้อยเจ้าปัญญา นะฮะ เกมนี้ต้องใช้ประสาทหูที่ดีมากเลย รวมกับหูฟังที่ดีนะฮะ ถึงจะผ่านเฮ้ยอะไร เฮ้ย ร้อนมากเลยจังหวะนี้ <sighs> ก็หัวใจวายเลย หัวใจนี่เต้นเป็นจังหวะ สามช่ากันเลยทีเดียว โอ้โห ตรงนี้นะฮะมา เทียบ กดดับเบิลคลิกไว้ บอกเลยหูฟังกูดีไม่ได้แอมกูหรอก เปิดไฟได้พี่ เฮียหมาเห่าทำเฮียอะไรสัส เสียสมาธิกูหมด ตีสามแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ มันมาแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย หนึ่ง มาแล้ว ชัวร์เลย เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันเหมือนคนเคาะประตูอะ บอกเลย เสียงหายใจมาแล้วไม่ได้แดกกูหรอก อะไรวะเออ ไอ้เหี้ยสองตัวแล้ว ใครพูดไว้ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยจะผ่านแล้ว โอ้ สองตัวแล้ว ถ้าข้างหลังลงครบสามตัวมันจะ ถ้าข้างหลังลงครบสามตัวมันก็จะมีหมีตัวใหญ่พุ่งเข้ามากัดเรานะฮะ ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวอยู่ เฮีย เต็มหูกูเลยสัสไม่ได้แดกกูหรอก อ่าเสียงหายไปแล้ว What อืม เฮ้ย ใช่ป่าวะอ๋อเหี้ยเสียงหมาเห่าไอ้สัส เฮ้ย อ่าไม่ได้แดกกูหรอกไอ้หนุ่ม พี่เซียนพอ เมื่อไหร่มันจะหกโมง เฮ้ย เหมือนเสียงใครทำของตกอะครับ เย็ดเป็ดกูผ่านคืนแรกแล้ว ดีใจชิบหายเลยเย้ผ่านคืนแรกผ่านคืนแรกแล้วผ่านคืนแรกแล้วนะฮะ เนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อนี่จะเป็นมินิเกมนะฮะ ไอ้นี่มาถึงตัว X ครับเวลาของคืนสองมันจะข้ามไปถึงตีสองให้เลยเพราะงั้นเราก็ ขออนุญาตปิดเสียงนะฮะขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะฮะเนื่องจากกลัวมาก อ่า อ่ากำลังลงมาเลย รอสิวิอ่ะ เอ้ย ไอ้เหี้ยมันหายไปแล้วชิบหายแล้วมันหายไปแล้วเอ้ย อ่าเราต้อง ผมนี่เต็มตัวหลับตาเลยเฮ้ย เชี่ยแล้ว มันนอนตายอยู่หน้านี้ได้ไง ผมได้ยินเสียงอะไรท่านผู้ชม มันหายไปอีกแล้ว ไม่เอานะหนู ไม่เอา เด็กไม่ดี เด็กไม่ดี เดี๋ยวจะเปิดให้อีกยี่สิบห้าวินะฮะ เดี๋ยวยี่สิบห้าวิจะเปิดอีกนะ อ๋อ อ่า มันยังไม่มาเลย เดี๋ยวรออีกสิบวิสุดท้ายนะฮะ เปิดไฟอัดหน้าเลย ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้ว เสียงมันนะช่วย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  เฮ้ยเหี้ย โอ้ย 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 หัวใจจะวาย น่า มัน เออ หัวใจจะวายนะฮะ วันนี้อัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย อ่า สองนาทีนะฮะ ถ้างั้นก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เหี้ยออกเลย เหี้ยหลอน เหี้ยกลัว ออกแม่งเลย ฮ่า ถ้าคลิปนี้นะฮะ เอาไลค์หนักๆเลย ถ้าคลิปนี้ถึงสิบห้าไลค์นะฮะ คืนสองมีต่อแน่นอนนะฮะ แต่ก็ ผมว่ามันคงไม่ถึงหรอก เออ ซึ่งถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ถูกใจก็กดซับนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ